การเมืองเข้มข้นร้อนแรงแต่หลายคนกลับรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันไม่เร้าใจมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันทีทันใดเนี่ย
อืม อืม อืม
อาจารย์มองยังไงครับ
คือมันเปลี่ยนทันทีทันใดไม่ได้อยู่แล้วแหละคุณยุคนเพราะว่าอันนี้เราเล่นกันในเรื่องของโครงสร้างก็คือตัวรัฐธรรมนูญ
อืมครับ อืม
ประเด็นก็คือว่าที่กำลังพยายามทำอยู่เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของโครงสร้างอำนาจ
อืม ครับ
ที่ได้เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญเสียใหม่นะ
อืม
ซึ่งก็มันก็มีอีกหลายกระบวนการเลยอีกยาวนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยจะมีการรับไปก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีกระบวนการอีกยาวนั่นแหละ
อืม อืม
เพราะมันต้องผ่านวาระ2วาระ3
อืม
อีกหลายเดือนนะครับ
ครับเอ๊ะแต่เมื่อวานนี้มันไม่ได้มีการโหวตลงมติไง
อืม
มันเป็นการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษาไปอีก30วัน
ครับ
วันนี้คุณชวนก็ออกมาพูดถึงที่ว่าเอ๊ะมันมีสส พูดเหมือนความเข้าใจว่าโดนหลอกหรือเปล่าคุณชวนก็เพิ่งมารู้ว่าตอนนั้น
อืม อืม
หลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยสวเนี่ยเป็นปัญหาเลยไม่จริงใจกับประชาชนไม่ยอมคายอำนาจของตัวเองเลยอันนี้มองไงครับ
อืมอืม อืม ครับ ก็ถ้าเราดูการอภิปรายตลอด2วันเนี่ยเราก็จะเห็นท่าทีของสวชัดเจนเลยว่าจะมีน้ำเสียงออกมาในทางที่คัดค้าน
อืม อืม
การจัดตั้งสสร
ครับ
นะครับ แล้วก็มีคนที่สนับสนุนเนี่ยเท่าที่ผมตามดูอยู่ประมาณ2คนที่ชัดเจนนะครับที่เหลือเนี่ยดาหน้าออกมาคัดค้านทั้งสิ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นที่ประจักษ์ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าสวเนี่ยคงจะไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งสสร
อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมสวไม่เห็นด้วยก็คือนอกเหนือจากเหตุผลที่เขาหยิบยกอ้างมาเนี่ยซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายเหตุผลเหลือเกิน นะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็ถือว่าเป็นการตั้งสสรเนี่ยเป็นการให้เช็คเปล่าบ้างนะฮะซึ่งกรณีการพูดลักษณะนี้เนี่ยเหมือนกับเข้าใจว่าสวเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเพราะปกติเวลาให้เช็คใครเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยก็เป็นผู้ถือเงินนะ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็คนที่เราให้เช็คไปเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นผู้ถือเงินแต่อย่างใด
ครับ
นะฮะแล้วก็เขียนกรอกตัวเลขเอากรณีเช็คเปล่าแต่คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปรียบเปรยที่ผิดเพราะว่าอำนาจที่แท้จริงเนี่ยเป็นของประชาชนไม่ใช่ของสวสวไม่ได้ให้เช็คเปล่าประชาชนแต่ตอนนี้เนี่ยสวก็ดึงอำนาจของประชาชนไป
อืม อืม อืม
ประชาชนเนี่ยก็ต้องการที่อำนาจมาคืนในการที่จะร่างสสรเอง
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของเหตุผลอื่นๆอย่างเช่นเรื่องเงินงบประมาณบ้างอันนั้นก็เป็นธรรมดาเพราะว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ผู้ที่ร่างตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
เขาก็คงจะเห็นแล้วว่า บางประเด็นที่มีความสำคัญก็อย่างเช่นประเด็นมาตรา256เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะมีการแก้ไขเนี่ย ก็ต้องลงประชามตินั่นก็หมายความว่าเขาก็ยอมรับต้นทุนส่วนนี้อยู่แล้ว ในตอนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะไอ้การอ้างว่าต้องเสียเงินอะไรต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เลยฟังไม่ขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่ามันก็ได้มีการรองรับอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่าถ้ามีการแก้มาตรานี้นะมันก็ต้องลงประชามติ
ครับ ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ